สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยในหัวข้อ รีวิว 5 เทรดเดอร์นะครับที่ Copy Trade แล้วกำไรสูงสุดนะครับอันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับตัวระบบ Copy Trade นะสำหรับใครที่ใช้ Exness อยู่เนี่ยจะมีตัว Social Trading นะครับ เรามาดูว่าหลังจากที่ผมได้ลงวิธีการเปิดบัญชีแล้วเปิดยังไงนะครับ ก็ใครที่เปิดบัญชีเสร็จแล้วเดี๋ยว เรามาทำตามพร้อมกันส่วนใครที่อยากจะได้ ลิงก์เปิดบัญชีก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้นะจะมีในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม ในหน้าที่ช่องทางของเพจก็ได้นะครับ ก็กดเพิ่มขึ้นมาก็จะมีในส่วนของตัวแอป ตรงนี้สามารถลงทะเบียน สมัคร เทรดได้นะครับ ก็จะเป็นตัวระบบ Copy Trade ก็คือระบบที่คัดลอกของคนที่เทรดเก่งๆนะของ Social Trading ของ Exness เนี่ย ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็ ลงทะเบียนตรงนี้ได้ ในส่วนของช่องทางอื่นนะครับ ก็คือถ้าเป็นช่องทาง YouTube ก็สามารถ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ ตรงนี้ นะครับสมมติอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรากดคำว่าเพิ่มเติม จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามานะครับ เข้าไปที่ ตัว ระบบCopy Trade นะครับ ก็เลื่อนมาที่ด้านล่างกดคลิก ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดูง่ายหน่อยก็ ในหน้าเพจนะครับ จะหาง่ายกว่าเพราะว่าผมแปะไว้ที่ ด้านบนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากใช้ตัว Social Trading นะครับนี่ตรงเป็นรีวิวตรงนี้ นะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไปได้เลย ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ กดเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย นะครับ ระบบก็จะขึ้นมานะถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีก็สามารถโหลดแอปนะครับ ทั้ง Apple Store Play Store ก็คือเราโหลดตรงนี้ได้ นะครับ ส่วนคนที่มีบัญชีแล้วก็คือกดเริ่มเทรดตรงนี้ แล้วก็ปกติถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยอาจจะต้องล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ อาจจะต้องล็อกอินเข้าไปก่อนก็จะมีในส่วนของยอดเงินนะครับ ที่ฝากเข้ามา แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่เคยล็อกอินก็คือกดทำการฝากตรงนี้ได้นะถ้าเกิดยังไม่มีเงิน เราก็จะมาดูนะครับ5เทรดเดอร์ที่ Copy Trade แล้วกำไรดีที่สุด ก็จริงๆเนี่ยเขาระบบเขาก็จะแยกมานะเราเทรดอะไรบ้างนะเทรดทองคำเทรดสกุลเงิน หรือว่าเทรด Crypto เนี่ย ก็จะมีผลกำไรมาแล้วก็ความเสี่ยงมาให้ ความเสี่ยงเนี่ยมีถึง 10 เลเวลนะครับ มีถึง 10 เลเวลซึ่ง ระบบเนี่ยจะประมวลผลตามคล้ายๆกับ MyFXBook นะครับถ้าเกิดใครได้ใช้อยู่ก็คือตาม ที่เราเทรดจริงนะจะไม่สามารถ make ได้นะว่า กำไรขาดทุนจริงเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเนี่ยผมเราจะมาดูว่า5เทรดเดอร์ที่ Copy Trade แล้วกำไรดีที่สุดนะครับที่ผมคัดเลือกมาคนแรกก็คือคนนี้ นะครับ อันนี้ผม เคยเห็นของเขาอยู่นะก็คือ แต่ตรงนี้ต้องดูว่าของเขาน่าจะเต็มอยู่ว่าลงทุนเขาล่อค่อนข้างเยอะเราไปดูตัวอย่างคร่าวๆครับ ผลตอบแทนที่ผ่านมาก็คือ 394% อันนี้คือรวมทั้งหมดนะครับอัตราความเสี่ยงสูงสุดเนี่ย โอกาสขาดทุนเนี่ยจาก100บาทนะครับขาดทุนได้69บาทหรือ 69% ความเสี่ยงเนี่ยถือว่าน้อยมากนะถ้าเต็ม10เนี่ยแค่2เอง นะครับ แล้วก็ จะมีรายละเอียดบอกว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไรนะครับแล้วก็สัญลักษณ์อะไรที่เขาใช้เทรดบ้างนะครับ ก็เข้าไปดูตรงนี้ได้แล้วก็จะมีออเดอร์ดูว่าตอนนี้เขาเปิดอะไรอยู่นะว่าไม้ไหนกำไรอยู่ไม้ไหนขาดทุนอยู่เราจะเห็นหมด นะครับอันนี้เป็นคือออเดอร์ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ ผลตอบแทนที่ผ่านมาก็คือดูจากตรงนี้ นะครับดูจากตรงนี้ถ้าสนใจก็คือกดสร้างการลงทุนตรงนี้ได้เลย เนี่ยตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่ายังไม่มีเงินก็คือเติมเงินเริ่มต้นขั้นต่ำก็คือ10เหรียญ นะครับขั้นต่ำก็คือ10เหรียญเดี๋ยวเรามาดูของ ท่านอื่นกันบ้างเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากดูสูงสุดก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กลยุทธ์ที่ มีทำกำไรได้สูงสุดในรอบ3เดือนเห็นไหมตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะครับ กดเข้าไป ระบบก็จะมีมาให้เลือกนะเห็นไหมกำไรสูงสุดกำไรของคนเนี้ยมาแรงเลยคนคัดลอกเขา400กว่าคน นะครับ แล้วก็แต่ความเสี่ยงเนี่ยคือสูงมาก เหมาะสำหรับใครที่แบบรับความเสี่ยงได้สูงแบบอยากอออินหรืออะไรแบบนี้ผมมองว่า ก็ได้นะลองเข้าไปดูครับกดเข้าไป 10,000% อันนี้ไม่แน่ใจว่าเทรดอะไรเขาเป็นชาวน่าจะเป็นไนจีเรียนะครับ อันนี้คือคนที่2แล้วนะครับ คนแรกเราแนะนำไปแล้วคือฝั่งความเสี่ยงต่ำคนนี้ความเสี่ยงสูงเหมาะกับคนที่ชอบ all in อันนี้แล้วแต่นะเพราะว่า แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันแต่ต้องค่อนข้างเสี่ยงสูงมากๆเพราะว่าความเสี่ยงนี้เต็มแม็กเลย นะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาชื่ออะไรเทรดอะไรบ้างนะเรามาดูออเดอร์ที่เขาถืออยู่ตอนนี้มีไหม ตอนนี้ก็มี ทองคำนะ buy อยู่ นะครับ buy อยู่ถ้าอยากดูรายละเอียดราคาเท่าไหร่ก็กดเข้าไปครับ 0.15 หลอตนะครับราคาเปิดที่2913 2923 2938อันนี้ไล่ซื้อที่ข้างบนเลยราคายังติดลบอยู่ถ้าทองขึ้นต่อเขาก็น่าจะยังได้อยู่แปลว่าคนเนี้ย อาจจะเปิดระบบมาเพื่อ รันทองขาขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ผมลองวิเคราะห์คร่าวๆนะก็เป็นไปได้ถ้าทองขึ้นต่อ ก็มันก็จะไล่ซื้อ ให้เรานะครับ นี่คือตัวอย่างถ้าสนใจก็เหมือนเดิมก็คือกดสร้างการลงทุนตรงนี้แล้วก็เติมเงิน นะครับ มาดูคนที่3นะครับ คนนี้ความผลตอบแทนรองลงมานะครับก็คือ TS Strategy Growth อันนี้ก็คือชื่อที่เขาใช้นะคนเทรด Copy เขาเนี่ย866 คน ความเสี่ยงอยู่ที่ 7 ผลตอบแทนที่ผ่านมาอยู่ที่ 4,793% เราเข้าไปดูครับ อันนี้คือผลตอบแทนทั้งหมดนะไม่ใช่ต่อปีนะทั้งหมดเลยที่เขาเปิดมานะทั้งแบบปิดลบปิดบวกต่างๆเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับ นักลงทุนคัดลอกประมาณ866คน นะครับ866คนเรามาดูออเดอร์ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เปิดบวกอยู่เขาเปิด sell ทองมาเห็นไหม sell ทองมาที่2913นะครับ2913ถ้าสนใจก็คือกดตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวไปดูคนที่4กันต่อ ชื่อ Swimming นะครับ คน Copy คนนี้อาจจะยังไม่เยอะนะประมาณ23คนนะครับความเสี่ยงคือ5ความเสี่ยงก็จะน้อยกว่า2คนด้านบน กำไรโดยรวมมันอยู่ที่ประมาณ 3,529 ลองไปเลือกดูแล้วกันว่าชอบคนไหน แล้วก็เราเข้ามาดูรายละเอียด นะครับอันนี้ก็เป็นชาวเวียดนามเหมือนกัน นะครับชาวเวียดนามเหมือนกันเทรดทองเทรดบิตคอยน์นั้นหลักๆจะหนักไปที่ทองคำนะครับเรามาดูได้ว่าสินทรัพย์ที่เขาเทรดเนี่ยมีอะไรบ้าง คำสั่งปัจจุบันตอนนี้ไม่มีนะครับอาจจะพอร์ตว่างอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเริ่มเทรดกับเขาใครแบบคัดลอกเลยใหม่ๆก็กดคนที่ยังไม่มีคำสั่งก็ได้เพราะว่าออเดอร์มันจะ run ตามที่เขาซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเขามีออเดอร์อยู่แล้วเราไปกดคัดลอกเนี่ยราคามันจะไปซื้อในปัจจุบันซึ่งมันจะไม่ได้ราคาเท่าเขานะครับอันนี้คือข้อควรระวังของตัว คัดลอกตัวนี้นะครับอัตราการขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ 73.25% ก็ถือว่าสูงอยู่ นะครับ ก็คือมี100ขาดทุนได้70อาจจะเป็นช่วงดอดาวนะไม่ได้หมายความว่าจะขาดทุนขนาดนั้นนะก็คือแม็กซิมัมในการขาดทุน ทีนี้ดูคนสุดท้ายนะครับ ดูของใครดี ผมเอาของคนนี้เลยกันก็คือ DS Power นะครับคนคัดลอก284คนนะครับความเสี่ยงก็คือ9เต็ม10ก็คือเกือบเต็มเลยก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแบ่งให้กับคนที่คัดลอกอัตรากำไรที่2975นะครับเราเข้าไปดูรายละเอียด นะครับ2975อันนี้น่าจะเป็นกำไรย้อนหลัง3เดือนนะแต่ถ้ารวมๆก็คือ 40,000 กว่า ถือว่าทำได้ดีเลยนะ อันนั้นคือเฉพาะ3เดือนล่าสุดนะเพราะเมื่อกี้เราคลิกมาก็คือ ย้อนหลัง3เดือนถูกไหม มี คนคัดเลือกอยู่คัดลอกอยู่ประมาณ200กว่าคน นะครับ200กว่าคนเป็นชาวเวียดนามอีกเหมือนกันนะก็จะมีเทรดเดอร์ค่อนข้างหลากหลายนะแล้วก็จะดูว่าเขาเทรดอะไรบ้างก็ทองคำ BTC Ethereum แล้วก็สกุลเงิน นะคำสั่งซื้อขายปัจจุบันตอนนี้ก็มีแหมเปิดทองมา 0.16 ล็อต run มาได้100กว่าเหรียญแล้วถือว่าโอเคเลยเห็นไหม เนี่ย โอเคเลยนะครับ แล้วก็อัตราการขาดทุนสูงสุดแต่ถือว่าสูงนะ80กว่าอันนี้ต้องลองไป manage ดูนะครับว่า เราจะเล่นเอากลยุทธ์แบบไหนนะครับ ถ้าสนใจก็กดสร้างการลงทุนได้เลย ครับกดสร้างการลงทุนได้เลยนะครับอันนี้เราเลือกมาในหัวข้อทำกำไรสูงสุดในรอบ3เดือน นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากแบบ ชอบความเสี่ยงต่ำก็ไปเลือกได้นะผลตอบแทนที่มีอัตราขาดทุนปานกลาง นะครับเราไปเลือกได้นะครับเนี่ยสำหรับว่ากลัวความเสี่ยงสูงนะครับก็ไปเลือกแบบนี้ อันนี้ความเสี่ยงก็จะต่ำลงมาหน่อยซึ่งบางคนก็ยังติดอยู่นะเนี่ยคนนี้ก็ยังติดนะครับก็อยู่ในเลเวล7อัตราขาดทุนปานกลางนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ครับสำหรับ ตัว Social Trading ของ Exness ถ้าเกิดใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ ลองไปกดลงทะเบียนในคลิปนี้ได้เลย นะครับประมาณนี้ ก็วันนี้คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านจะพอรู้จักตัว Social Trading มากขึ้น นะครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาก็อาจจะลองไปคัดลอกเพิ่มเติมนะเพราะหลักๆผมเทรดเองด้วยนะครับแต่ว่านี้เอามาแนะนำสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาแต่อยากเทรดอยากลงทุนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก นะครับฝากช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะครับก็ ประมาณนี้เลย นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ